ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับในส่วนของรายการพิเศษต้อนรับปีใหม่ในชุดบำรุงและส่งเสริมการพัฒนาของผล รายการพิเศษนี้ก็จะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง 30 มกราคมท่านรับสิทธิ์ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาในกลุ่มของผลิตภัณฑ์นะครับเราก็แยกออกเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินประกอบไปด้วย TK ซอย1นะครับบำรุงใบ TK ซอย2สะสมความสมบูรณ์ TK พัดส่งเสริมความ ทำงานของระบบรากการเติมธาตุอาหารในดินและเซอร์คอนก็จะเป็นแคลเซียมที่จะช่วยเพิ่มสังกะสี ขนาด 5 ลิตรนะครับ1แกลลอนแถม 1 ลิตร 1 ขวดขนาด 20 ลิตร 1 ถังแถมขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนอันนี้จะเป็นชุดบำรุงต้นฟื้นฟูต้นและก็ส่งเสริมการพัฒนาการเจริญเติบโต ในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางใบครับจะประกอบไปด้วยไมโครบิก F เป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal คือแคลเซียมบอรอนซึ่งจะไปทำหน้าที่ในการย้ายพลังงานจากใบมาที่ดอกที่ผลมีไฮแมกเป็นแมกนีเซียมนะครับสำหรับการเสริมการสังเคราะห์แสงการเพิ่มสีเขียว TKC ก็คือธาตุสังกะสีทางใบ รายการพิเศษวันนี้ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตรแถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอน ในกลุ่มผลิตภัณฑ์พิเศษครับซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีก็คือสารในกลุ่มธาตุอาหารเข้มข้นที่ไปทำหน้าที่ในการ เปลี่ยนหรือการควบคุมไนโตรเจนให้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็วขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด โมฟรุตเป็นแคลเซียมเดียวนะครับปีที่มีแคลเซียมมีอัตราความเข้มข้นสูง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด นิดเป็นโบลอนเดียวที่จะไปช่วยในการออกดอกช่วยในการติดผลช่วยในการเพิ่มคุณภาพรสชาติกลิ่นสีขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถมขนาด 1 ลิตร 1 ขวด อัญชินินเป็นสารสกัดจากสาหร่ายครับมี 2 รายการขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง 20 ลิตรนะครับก็จะแถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอนของซุปเปอร์แอคชั่นนะครับซุปเปอร์แอคชั่นขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร TK Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายนะครับ ขนาด 5 ลิตร 1 แกลลอนแถม 1 ลิตร นี่เป็นรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรรับสิทธิ์วันนี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปเสร็จสิ้นถึง 30 มกราคม 2568 นี้ ก่อนที่เราจะไปติดตามฟังสาระความรู้ต่างๆนะครับก็เข้าสู่ประเด็นที่มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านทีเดียวก็ได้สอบถามจากกรณีที่ท่านได้รับข่าวสารนะครับในกรณีที่ทางจีนนั้นได้เตือนมาทาง ประเทศไทยในเรื่องของการห้ามใช้สารในการย้อมผลทุเรียน คือถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะสั่งแบนทันทีโดยออกคำ หนังสือมาแล้วก็ประกาศใช้เลย สารตัวนี้ก็คือ Basic Yellow 2 ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่มีความสงสัยนั้นก็ได้สอบถามมานะครับว่า กรณีทุเรียนที่ทางประเทศจีนเตรียมลงดาบในเรื่องของห้ามใช้ Basic Yellow 2 เป็นสารเคมีในการย้อมผลทุเรียน ซึ่งเป็นสารอันตรายมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดมะเร็งและก็สั่งแบนทันทีมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม เรื่องนี้นายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกของผลไม้ไทย ได้ชี้นะครับว่าภาครัฐเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะที่ มีภาพลักษณ์ในการส่งออกที่เสียหาย ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตรก็ได้ออกหนังสือด่วนนะครับเรียกประชุมในวันที่ 10 มกราคมอันนั้นก็เป็นความคืบหน้าแต่หลายท่านถามว่ามันคืออะไร เรื่องนี้นะครับเราก็พยายามที่จะไปดูข้อมูลจากประสบการณ์ของผมและจากข้อมูลทางในส่วนที่เราพอจะรวบรวมได้ นั่นก็คือกรณีที่ประเทศจีนเขาพบปัญหาการใช้สารย้อมสีที่เรียกว่า Basic Yellow 2 เป็นสารประกอบอินทรีย์มีลักษณะเป็นผงสีเหลือง คือเดิมนั้นสารตัวนี้เขาใช้ในการย้อมผ้ากระดาษหนังสีแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยองค์กร อนามัยโลก เขา WHO เขาก็ได้จัดให้เป็นสารที่มีโอกาสเป็นสารก่อมะเร็งอันนี้เป็นเรื่อง ทางระเบียบทางวิชาการทางกฎหมาย ทั้งนี้ ทางจีนเองเขาก็ได้กำชับมานะครับ สารตัวนี้ถ้าเราจะนำเรียนแบบ ให้เป็นความเข้าใจนะครับก็คือ เดิมนั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า กรณีของการชุบทุเรียนสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ในส่วนของ ตัวขมิ้น ก็เป็นสารสีเหลือง แล้วก็มีประเด็นตรงนี้มาติดต่อสืบเนื่องมาก็คือเขาก็มีการเตือนห้าม แต่ก็ยังมีการใช้กันอยู่ ประเด็นที่เรา มองและมีโอกาสที่ได้หาข้อมูลนะครับเราก็คิดว่า กรณีการสั่งขมิ้นมาเนี่ย เราไม่แน่ใจว่า สารตัวนั้น เอามาจากทาง แหล่งไหน และมีการปนปลอมหรือไม่อย่างไร ท้ายสุดก็เลยกลายเป็นว่า ทางการย้อมสีเพื่อให้สีเหลืองสวยงามอะไรประมาณนี้แหละครับในเรื่องของบรรดาผู้ประกอบการหรือลงในการส่งออก เพราะฉะนั้น ปัญหานี้อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนั้นก็มีความวิตกกังวลว่ามันจะส่งผลต่อการตลาดและก็ราคาการส่งออกของทุเรียนในภาคตะวันออกเราตอนนี้ที่เขาระงับเนี่ยมีผลต่อทางภาคใต้ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีตัดอีกล็อตใหญ่เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อการส่งออกหรือการตลาดของทุเรียนในภาคตะวันออกเราก็ชี้แจงความคืบหน้ามาได้ดังนี้ครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้ 10 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียน โดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลก ด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในวันนี้ในส่วนของทุเรียนนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนเป็น ในส่วนของ ความเข้าใจ มุมมองแนวคิดแล้วก็เป็นเรื่องของเทคนิค หรือความรู้ทางวิชาการในการที่จะบริหารจัดการทุเรียนเนี่ยให้นำผลผลิตทุเรียนเข้าไปสู่ เป้าหมายของเราก็คือ ทุเรียนที่มีปริมาณมีขนาดมีน้ำหนักมีคุณภาพและก็ได้มูลค่า คือก่อนอื่นนั้นเราต้องทำความเข้าใจขออนุญาตเรียนว่า สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของทุเรียนนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่ผมขออนุญาตเลยว่าอาจจะฟังแล้วอาจจะขัดแย้งอาจจะไม่ตรงกับแนวคิดของพี่น้องเกษตรกรอาจจะไปมีผลกระทบกับบรรดากูรูผู้รู้หรือครูบาอาจารย์ต่างๆแต่นี่คือความจริงที่เราต้องนำเสนอเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้มีแนวคิดมีหลักการในการคิดเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ทุเรียน เราต้องเข้าใจนะครับว่าการทำทุเรียนนั้น ท้ายสุดนั่นก็คือการจำหน่ายผลผลิตที่ได้ปริมาณได้ขนาดได้คุณภาพและก็ได้มูลค่าหรือได้ราคา ประเด็นตรงนี้คือเป้าหมายหลักของการผลิตทุเรียนซึ่งในการที่เรามีเป้าหมายตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจว่าการทำทุเรียนเป็นธุรกิจ ธุรกิจนั่นหมายความว่าเราต้องมีการใส่ต้นทุนมีการลงทุน และเมื่อเราจำหน่ายผลผลิตออกไปแล้วเราก็ต้องมีผลกำไรจากการประกอบการ ความสำเร็จในการผลิตทุเรียนไม่ใช่แค่ทำใบได้ออกดอกได้ติดผลแล้วนะครับหรือมีผลผลิต ผมเคยนำเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าการปลูกทุเรียนมันต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมในสภาวะในเรื่องของดินน้ำอากาศที่เหมาะสม ถูกต้อง เราอาจจะภูมิใจครับว่าวันนี้เราปลูกทุเรียนได้ แต่ต้องเข้าใจครับว่าถึงจะปลูกทุเรียนได้ก็อาจจะไม่ได้ผลผลิต ปลูกไปแล้ว อาจจะไม่ออกดอก หรือเราปลูกทุเรียนวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้เราก็มีความภูมิใจ แต่ เราก็ต้องมองต่อไปว่าดอกที่ออกนั้นสามารถที่จะติดผลได้หรือไม่ เอาถ้าติดผลแล้วได้ผลในปริมาณที่เหมาะสมกับการตลาด หรือไม่ เราต้องเข้าใจครับว่าผลทุเรียนหนึ่งผลเนี่ยจะต้องใช้ใบจากทุเรียน200กว่าถึง300กว่าใบแล้วแต่ฐาน สายพันธุ์ของทุเรียน เรามีผลผลิตไม่ได้จำนวน ก็ไม่ได้ มูลค่าการตลาดมีจำนวนไม่ได้คุณภาพรูปทรงบิดงอทุเรียนเปลือกใหญ่หนามแตกหรือเป็นทรงผอมหรือเป็น คุณภาพไม่ได้มันก็กลายเป็นทุเรียนตกไซส์ก็ไม่ได้ราคา เราได้ปริมาณได้จำนวนแต่ไม่ได้คุณภาพมันก็จะกลายเป็นปัญหา ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ล่ะครับเป็นเรื่องที่ขออนุญาตว่าบางครั้งท่านอาจจะเข้าไปในโลกของสื่อโซเชียลซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่ท่านจะไปคว้านหาไปรับข้อมูลไปศึกษาไปเรียนรู้ก็ถูกต้อง แต่ข้อมูลเหล่านั้นบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับในสภาพของเรา นี่คือมูลเหตุทั้งหมดที่ผมเองนั้นจะต้องนำเอาความจริงที่ต้องนำเสนอ ก่อนอื่นครับเราต้องย้อนกลับมาดูประเด็นหนึ่งว่า ทุเรียน จะออกดอกได้ นั่นเป็นความสำเร็จในขั้นตอนเบื้องต้นที่หนึ่งที่เราเห็นกันในเวลานี้สวนที่ไม่ออกดอกสวนที่ออกดอกดีสวนที่ออกสม่ำเสมอออกเป็นรุ่นใหญ่ออกสองรุ่นหรือออกกระจัดกระจาย ความสำเร็จเหล่านี้มาจากในส่วนของเตรียมสภาพของต้นของใบมาตลอดระยะเวลา 4-5-6 เดือนที่ผ่านมา บางครั้ง เราก็ต้องย้อนกลับไปว่าความสำเร็จเหล่านั้น เราได้มาจากการบังคับหรือจากการสนับสนุนให้เขามีการเจริญเติบโตตามระบบด้วยความสมบูรณ์แข็งแรง คือถ้ามาได้จากกรณีภาคของการบังคับ ผม ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า กรณีของการบังคับให้ทุเรียนออกดอกแล้วเราได้ดอกออกมาเราภูมิใจว่าเราประสบความสำเร็จให้นึกย้อนกลับไป เราอาจจะพบทุเรียนบางต้นที่ป่วยทุเรียนบางต้นที่ไม่สมบูรณ์ทุเรียนบางต้นที่ไม่ปกติ เห็นนะครับว่าเขาออกดอกก่อนต้นที่เป็นปกติ นี่คือสิ่งที่เปรียบเสมือนยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆทุเรียนจากภาคบังคับ กับทุเรียนที่ต้นเจ็บป่วยออกดอกก่อน แต่ถามย้อนต่อไปว่าเมื่อท่านเคยเก็บข้อมูลหรือไม่ว่าทุเรียนเหล่านั้น ก็ไม่ได้สามารถที่จะทำให้ดอกติดผลได้ติดผลได้ก็ไม่ได้ปริมาณได้ปริมาณก็ไม่ได้อยู่ได้จนถึงเก็บเกี่ยว บางครั้งอาจจะพาให้ต้นเหล่านั้นล้มหายตายจากไป สิ่งที่ผมกำลังเล่าให้ฟังนั้นหรือเอาข้อมูลย้อนความจริงมาเล่าก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจครับว่าการที่เราจะทำการผลิตทุเรียนให้ออกดอกมันก็ต้องมาจากรากฐานของใบที่มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ปริมาณดอก กับ ปริมาณใบย่อมมีความสัมพันธ์กัน อันนั้นคือภาคปกติ ไม่ใช่ภาคบังคับ ถ้ากรณีที่เราเห็นนะครับว่าต้นทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์ต้นทุเรียนที่บังคับต้นทุเรียนที่เจ็บป่วย จะออกดอกได้มากและออกดอกได้เยอะนั่นคือสิ่งที่ เป็นธรรมชาติ ของพืชเขารู้ดีครับว่าเขาจะ ถึงการอวสานคือจะล้มหายตายจากเขาจำเป็นที่จะต้องออกดอกมาเพื่อทิ้งทวนเพื่อให้เกิดการขยายพันธุ์อันนี้เป็น วงรอบเป็นพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ แต่ออกมาแล้วจะติดผลหรือไม่อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ความ ภาคภูมิใจ หรือการทำความเข้าใจว่าทุเรียนเราทำให้ออกดอกได้เราต้องมองต่อไปครับว่าต้นที่ออกดอกได้นั้นเนี่ยเรามีฐานใบ เพียงพอหรือไม่ที่จะไปเลี้ยงผลผลิตเหล่านี้ เราต้องเข้าใจนะครับว่าทุเรียน1ผลมีน้ำหนักตั้งแต่2กิโลเศษ3กิโล4กิโล ไม่เกิน5กิโลเป็นไซส์ส่งออก โดยเฉพาะในส่วนของเบอร์ส่งออกนั้นในระยะนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เบอร์กลาง นะฮะคือจำนวน3กิโลต่อผลบวกลบ อันนี้2กิโล3อีกผลหนึ่งก็4กิโล7บวกลบกันแล้วเฉลี่ยคือ3กิโลต่อผล นั่นเป็นความต้องการของตลาด เราก็ต้องผลิตไปในแนวทิศทางนั้น ทีนี้ เราก็ต้องมาย้อนดูครับว่า ทุเรียนตั้งแต่ ดอกบาน ติดผล ทางราชการเองก็ย้ำอยู่ตลอดครับว่า120วันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับแต่โดยประมาณนะครับโดยประมาณ ใน120วันเหล่านี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าจะมีการสร้างใบขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น เพื่อ เติมเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปหลังดอกบานก็มีแตกใบอ่อน หลังติดผลอ่อนก็มีการแตกใบอ่อนหลังจากผลโตก็มีการแตกใบอ่อนและบางครั้ง ผลโตเต็มที่ยังมีการแตกใบอ่อนนี่เป็นพฤติกรรมของทุเรียนที่เขาจะต้องย้อนกลับมา เพื่อที่จะดูแลผลผลิตทุเรียนให้ถึง คุณภาพและการเก็บเกี่ยวอันนี้เป็นพฤติกรรม เพราะฉะนั้น ในความหมายที่ผมกำลังจะอธิบายย้ำก็คือปริมาณของใบและคุณภาพของใบ จำได้นะครับทุเรียนนั้นเฉลี่ยแล้ว300กว่าใบ จึงจะสามารถที่จะมาดูแลมาเลี้ยงมาพัฒนาผล300ใบ400ใบเอาพูดกันว่าปริมาณใบที่ค่อนข้างจะมากจะใหญ่ใบใหญ่ใบเล็กไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ปริมาณและรากฐาน ก็จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้อยู่จนถึงขั้นเก็บเกี่ยวแล้วก็มีคุณภาพ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านเห็นในปัจจุบันเนี่ยบางครั้ง พอเราจะเอาดอกเราก็ตัดใบทิ้ง พอเราติดผลเราก็ตัดแต่งกิ่งทิ้ง การทำเช่นนั้นเนี่ยถูกต้องมันเป็นลักษณะของการผลิตพืชบางสายพันธุ์บางกลุ่มบางชนิด แต่สำหรับทุเรียน คือท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้มองประเด็นเดียวว่าปริมาณใบที่เรามีเพียงพอหรือไม่ในการที่จะไปเลี้ยงผลผลิตทุเรียน คำตอบตรงนี้ดูได้จากอะไรพิรัชกรก็จะพบว่าทุเรียนจะมีในลักษณะทรงเป็ดทรงงออันนั้นคือกระบวนการผสมเกสรนะครับที่ไม่ดี ทุเรียนเป็นทรงกระดูกอันนั้นคือกระบวนการผสมเกสรที่ไม่ได้ ทุเรียนเป็นทรงยาวอันนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการที่มีระดับ การจัดการน้ำระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ที่ค่อนข้างจะมาก ทุเรียนเป็นทรง ผอมยาวก็แสดงว่าพลังงานในส่วนของใบเนี่ยไม่มีเพียงพอที่จะไปดันให้ทุเรียนขยายออกในด้านของภูกลาง ได้แต่ความยาวแต่ไม่ได้ภูกลางก็คือไม่ได้มีการสร้างเนื้อ การสร้างเนื้อกับการสร้างเปลือกจึงเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ การที่เขาเป็นทรงผอมยาวเช่นนี้เนี่ยหลายท่านก็บอกดี มันเป็นทุเรียนที่ สุกแก่ไว พิรัศกรครับปัจจุบันเนี่ยเขาทำทุเรียนทรงกลมนะครับเป็นทรงที่ตลาดมีความต้องการ ถัดมาอีกถ้าหากว่าบางส่วนที่เป็นการติดผลน้อย คุณภาพใบน้อยกิ่งมีขนาดเล็กก็จะกลายเป็นทรงกระดูก หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าบางภูผอมบางภูใหญ่เปลือกหนาตีนหนามสั้นหนามแตกก็จะเกิดขึ้นได้อีกเช่นเดียวกัน ประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่เป็นผลกระทบในขั้นท้ายสุดเราก็ขายเป็นทุเรียนตกไซส์ แต่ถ้าหากว่าทุเรียนเหล่านั้นมีปริมาณใบที่เพียงพอ ใบเหล่านั้นก็เป็นส่วนที่จะผลิตพลังงานและมาเลี้ยงผลเลี้ยงจนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายก็คือ90 วัน 100 วัน นะครับหลังจากนั้นใบก็อาจจะสูญเสียไปก็ไม่เป็นไรละ เพราะในสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็มีความแตกต่างกันอย่างหมอนทองเนี่ยเขาจะ รัก ดูแลผลผลิตจนกระทั่งชีวิตของใบเนี่ยหมดไป ดูแลให้เจ้าของสวนเป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นภาพอยู่ ก็ยังได้ทุเรียนที่เป็นคุณภาพ กรณีของการที่เราจะเห็นความแตกต่างของคุณภาพ รูปทรงเปลือก มันบอกได้ถึงฐานรากของคุณภาพของใบทั้งสิ้น สิ่งที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้ก็คือ ถ้าเรา มีผลผลิตเราก็อย่าไปทำลายใบอย่าไปลดจำนวนใบอย่าไปตัดแต่งใบ อาจจะมีบ้างในตำแหน่งที่บางส่วนเนี่ยมันอาจจะไปบดบังหรือไปทำให้ทุเรียนของเรา ดูแลจัดการลำบากอันนั้นก็พอปฏิบัติได้การที่เรารักษาคุณภาพใบไว้ไม่ให้ใบถูกทำลายจากศัตรูพืชก็เป็นส่วนสำคัญ เราจะเข้าใจครับว่าใบเนี่ยของทุเรียนถ้าเขาหมดสภาพจริงๆ ก็คืออาการใบก้านใบเหลืองใบจ้ำเขียวจ้ำเหลืองคือความเสื่อมสภาพ อันนั้นคือขั้นสุดท้าย คือเสื่อมสภาพที่ผ่านมาในเดือนนี้ต้นเดือนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าทุเรียนมีอาการถ่ายใบ เราไปดูได้เลยครับว่าต้นใดก็ตามแปลงใดก็ตามที่มีอาการถ่ายใบนั้นดอกดกมาก ดอกอยู่ในระยะมะเขือพวงใหญ่ มะเขือพวงใหญ่ กำลังจะเข้าหัวกำไรปรากฏว่าถ่ายใบนั่นหมายความว่าเป็นการแสดงเห็นว่าดอกเหล่านั้นใช้พลังงานมาก การลดปริมาณดอกเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่สำหรับการลดปริมาณใบไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องที่อยากจะเอาความจริงมานำเสนอเพื่อให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในท้ายสุดในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ